สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ยายมาเอาเครือแตงโมขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ปลูกกินนะค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งยาวสุดพุ้นเลย แตงโมพันธุ์แอปเปิลค่ะ ลูกน้อยๆจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้เข้าสวนนี่ยายสิสาธิตการเอาเครือขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ นะ ปวดนะ นั่งเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้อง ปวดขายายปวดขา เมื่อวานแล่นตัดผักค่ะ มื้อนี้เลยปวดขาค่ะพี่น้องค่ะ จ้า นี่ เฮ็ดคือกันกับบักถั่วเลยจ้ะพี่น้อง บักถั่วหนูบ่ได้อัดคลิปให้เบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ ฟ้าวงานหลายค่ะ ช่วงนี้งานหลายค่ะ เพราะว่าบ่าย 2นี่ก็สิได้ไปตัดผักส่งลูกค้าจ้ะพี่น้องค่ะ ตอนเช้าก็มาเฮ็ดงานก็ 10 โมงพี่น้องเอ้ย ส่วนสิได้มาแต่ละมื้อ ก็จะทำประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ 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 เห็นไหมคะ นี่ สูงๆไปเลย มันสิได้ไต่ขึ้นนะคะ มันก็สิได้ไต่ขึ้นนะคะพี่น้อง เครือแตงโมเฮานะคะ อันนี้เป็นพันธุ์แอปเปิลนะคะ เป็นลูกน้อยๆค่ะพี่น้อง ลูกละกิโล หรือว่าบ่ถึงโลค่ะพี่น้องค่ะ
ว่าส่งได้เลย มันลูกบ่ใหญ่
เพราะว่าถ้าลูกใหญ่มันเฮ็ดขึ้นค้างบ่ได้ค่ะ อันนี้พันธุ์น้อยนะคะ สองฝั่งค่ะ ฝั่งนี้กับฝั่งพุ้นค่ะพี่น้องค่ะ ล็อกนี้ก็คือ อันนี้ก็คือมะเขือเราจ้ะพี่น้อง มะเขือก็ใหญ่ก็งามแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิได้มาลิใบแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ ถอนถิ่มนำค่ะพี่น้อง ปลูกถี่เกิน นี่ มาดูยายต่อจ้ะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดอกออกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ออกหน่วยแล้วค่ะพี่น้อง นี่จับหมากแล้วค่ะ นี่เห็นบ่คะ ดอกน้อยๆค่ะ สีเหลือง อันนี้ก็เฮ็ดมันขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ บ่ลิออกเลยเหรอแม่แนงมัน
ไปลิมันอยู่ไสบ่
จักแล้ว
บ่ลิแล้วว่า
บ่ลิก็บ่ลิ
ขึ้นไป อันนั้นมันขึ้นไปแล้วเด้เนาะ
เออ นั่นขึ้นไปแล้ว ซ่างมัน ปล่อยมัน นี่ละจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ เอาเครือแตงโมขึ้นจ้ะทุกคนค่ะ ปลูกไว้กินจ้า ถ้าหลายก็สิขายนำแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือพริกนะคะ พริกแดงจินดาเราจะสวยๆเลยจ้ะ ก็สิมาลิใบออกนะคะพี่น้อง ลิแหนงมันออกนะคะพี่น้อง พริกแดงจินดาสองแถวค่ะ แถว อันนี้แถวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็อีกแถวหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่แถวหนึ่งจ้ะ แล้วก็นี่ก็คือพริกกะเหรี่ยงจ้ะพี่น้องค่ะ ถือว่าพริกหยังกับแม่ เป็นหน่วยสีขาวค่ะ พริกกะเหรี่ยงค่ะพี่น้องค่ะ สวยๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้แถวหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยอยู่หน้าบ้านก็ปลูกพันธุ์นี่แหละค่ะพี่น้อง รุ่นเดียวกัน แต่อยู่ในเฮานี่มันจะสวยกว่านะคะพี่น้องค่ะ นี่บักพริกเขาก็เริ่มสิออกดอกแล้วเด้อพี่น้องเบิ่ง นี่แม่นบ่
แม่น
งามๆเลยจ้ะทุกคน นี่แหละค่ะบรรยากาศการทำงานวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปจ้า